มาครับวันนี้เราอยู่กันในแมตช์การปล้ำอยากเล่นนะครับ การเจอกันระหว่างคู่ปรับในตำนานครับ ชิงแชมป์ WWE นะฮะ เปิดตัวมาคนแรกครับ The Best in the World CM Punk
The best.
วันนี้จะปะทะกับ The Greatest of All Time ครับ มาเป็นแมตช์ที่อยากเล่นนะครับ หลังๆนี้ก็จะเป็นแมตช์แนวนี้บ่อยหน่อยนะครับ เพราะว่าก็จะเป็นช่วงกลางของเกมภาคนี้แล้วนะครับ ก็มาเก็บตกกับคู่ปรับหลายๆคู่ การเจอกันของหลายๆคนนะฮะ
The following contest is
หยิบยกขึ้นมาฟาดฟันกันในเกมภาคนี้ครับ
W W E.
แล้วก็จอห์นซีน่าฮะ ปล้ำกันในสนามเรสเซิลมาเนียครั้งที่ สามสิบเอ็ด ครับ เรารับบทเป็น CM Punk นะฮะ
Greatest of all time.
ไม่ต้องเดากันให้ยากเลยครับ
And his opponent from West Newbury,
โอ้โหสนามนี่ก็ปล้ำกันกลางวันแสกๆนะ
at two hundred and
นี่ฮะ การชิงแชมป์ในตำนานกับคู่ในตำนานครับ แชมป์นี้ต้องเขาสองคนนี้เท่านั้นนะฮะ เริ่มปล้ำกรรมการ
These two men, John Cena and C M Punk,
สั่นระฆังแล้ววิ่งเข้าไป side kick ซีน่าก่อนเลย
couldn't be more different. John Cena's a dynasty.
ผมยังไม่เคยเล่นคู่นี้เจอกันหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะ
He's an institution in this industry, whereas Punk is the ultimate anti-establishment rebel.
ครับ อ่ะ ล็อกคอแล้วก็ หักคอ
But one thing they do have in common is a desire to be the best.
ซีน่า ปะทะพังนี่ น่าจะเป็นครั้งแรกนะ
To be the lone man standing at the top of this industry, at the top of the world.
ตั้งแต่ เล่นเกมภาค นี้มา ไป เหวี่ยงครับ เหวี่ยง เอาโดน
That shared ambition has led to them butting heads plenty of times.
reverse ข้ามเชือกไปยังไม่ตกนะครับ ซีน่าต่อย
And so we find ourselves here again.
บล็อกได้กระแทกครับ
Two legendary superstars who have never been able to see eye to eye, going all out to settle things once and for all.
ทิ้งเชือกอย่าง นี้ springboard clothesline นี่
Ooh, that's gonna echo in your ear for a bit.
อ่ะตบ ครับแล้วก็ ดี ดี ที
T.
แล้วก็ทิ้ง ศอกตาม
No secret that C M Punk is a proficient mat technician.
ครับอุ้ย ทิ้งศอกทีเดียวถึงกับปวดเลยแล้ว
Corey, what's the best way to ensure that he doesn't wear you out too fast?
พี่พังเอ้า โดน monkey flip ครับ วิ่งเข้าไป
You really want to keep him at arm's length.
ซีน่า ซี น่าทำอะไรครับ เล็งทิ้งศอกไม่โดน
If Punk doesn't slap on one of his holds, he'll chop you down with strikes.
ตบได้ครับ นี่ตบ
If you can stick and move.
อ้าว ตบก็ไม่โดน โดนไม่เต็มอีก โดนซีน่าจับ bear hug ครับ
A bear hug, squeezing the breath out of them.
bear hug กอดเอว โอ้โห จะมารักอะไรกันตอน นี้
Furiously trying to fight his way out of the bear hug.
อืมศอก ศอกกระแทก ท้ายทอยครับศอก แล้วก็ตบครับ
Can he do it?
ตบ ตบมือนะ แต่สะเทือนถึงบ้องหู อ่า ปั๊มครับ นั่งอย่างนี้ เข่ากระแทก เข่ากระแทก มา ยืดหน่อย นี่
Taking a moment to let the crowd know How much he appreciates them.
วิ่งเข้าไปจะเข่ากระแทกไม่ได้ครับซีน่าเสยไม่ตกนะไม่ตก นะ
Cena stays off the attack.
เอาต่อยต่อยไม่โดนอีกเออต่อยอีกทีมา springboard clothesline อีกหนึ่งรอบ ครับ
That was amazing.
ซีน่าหมอบครับกระทืบไม่โดนถีบเอ้าถีบไม่โดนอีก
Dodges. Oh, man.
โอ้ยซีน่าต่อยครับอืมตบคืนได้เหมือนกันมา
Oh, God. No respect at all with that action.
แลกกันดีกว่าซีน่าซีน่าต่อยครับ
Haymaker after haymaker.
พี่พังต่อยคืนซีน่าอ้าวซีน่าวืดครับ
The fight is on, and it's furious.
วืดอืมโผล่มาก็วืดเลยอ้าววืดรอบที่สองแล้วครับซีน่า
Looks like a hockey fight's just broken out.
อ้าว ต่อยวืดมาอ้าววืด รอบที่สามครับเฮ้ย
They are emptying their tanks, going back and forth like this.
ซีน่า มึนอะไรเนี่ ยดีดีที ครับ
D D T.
โอ้โห ซีน่าวืดบ่อย
And a bit of disruption there for Cena.
จัด มา
And hanging tough, but beginning to show some
ทิ้งศอกกัน ดีกว่าฮะ ได้เวลา signature ครับกระโดด
from the top rope.
elbow drop
Drop from the top rope.
เล่น งานจอห์นซีน่า ไป
C M Punk hits Cena with some of that rebellious offense.
ลากคอขึ้น มาฮะ เรายังไม่รีบปิดบัญชีนะ เอาเหวี่ยงโดน reverse ครับ อัด turnbuckle
There he goes, right into the corner.
ซีน่าเดินเข้ามาจะต่อยไม่ได้ ฮะเรา
Get back with their own counter.
เอาไปฟาด กับ
Looking a little out of it up on that turnbuckle.
turnbuckle แล้วก็จับนั่งครับ ไป
Both superstars perched up high.
ขึ้นเชือก เส้น บนสุดฮะแล้วก็เกี่ยวคอซีน่าลงมา
Not from up there. Rana.
ซีน่าถึงกับมึนครับมึน เดินอ้อมมาซีน่าลุกขึ้น มา
His eyes are fixated. He's looking to end this.
ขอ กระโดดโชว์อีกทีได้ไหม
Check out the springboard.
springboard clothesline อีกหนึ่งทีครับ
Springboard. Clothesline.
ลากคอซีน่าขึ้นมาเล่นงานต่อกรรมการยืนนิ่งเป็นหุ่นเลยเว้ยอ้าวซี น่าบล็อกไม่ได้ฮะ
He takes control.
ซีน่าจับแบกครับแบกเราดิ้นหลุด
Power slam steps down from the ring into an inverted D D T.
ดิ้นหลุดแล้วก็หักคอ เล่นงานต่อครับ เอาไปเข่ากระแทก
Good
หน้า
golly, what a knee. Momentum is really on Punk's side. Cena looking stuck as Punk keeps the hits coming.
ตบครับ เตะเตะแล้ว
This match may be nearing its limit.
ก็ ถีบหมุนเตะ ครับ
And this is, uh,
โดยพี่ พัง
well, it's not looking good. If anyone can make a big comeback, you know it's John Cena.
เอาแขนมา ฟาดกับพื้น เล็งจังหวะทิ้ง ศอก เฮ้ยซีน่าไม่สู้เหรอ เอาซีน่าคลานไปฝั่งโน้นครับ ลอดเชือกไป วิ่งเข้าไปไหลกระแทก
Oh!
ไหลกระแทกมาขึ้น มา
He's reeling, slowly getting up.
เรา suicide dive กันดีกว่าครับ กรรมการนับหนึ่งแล้ว วิ่งเข้าไปเด้งเชือกครับเด้งเชือก suicide dive จั่วลม
Look out! Oh, just completely off target there.
โอ้ โห ซีน่าโยน ทิ้งไปเลย
Face meet floor. I think I see a few teeth on the floor.
วืดครับวืด อืม จ้องยัง จ้องนานอยู่ครับ
Cena now taking the brunt of the attack.
ซีน่าเหวี่ยงอัดกับบันไดเหล็ก
Cena's perseverance being tested.
กรรมการนับอยู่นะครับ เล่นงานเตะก้านคอเลยหนึ่งดอก
And he
เราไปลื้อโต๊ะผู้บรรยายกันดีกว่าครับ
heads outside, but this one has to end in the ring.
เฮ้ย
Uh-oh, clearing off the announce table.
มาลื้อโต๊ะลื้อโต๊ะ
Oh, this is about to go from bad to worse.
มันเป็นสูตรสำเร็จของเราครับ ซีน่าลุกช้าแล้วนะฮะ
This is not gonna be pretty. I don't wanna see this happen.
นี่โชว์กล้ามเลยเป็นไง ซีน่าเดินขึ้นเวทีฝั่งนี้มาครับ เดินขึ้นเวทีฝั่งนี้มาขอ Anaconda Vice หน่อย การ
Uranage by Punk.
หักแขนครับ
He turns it into the Anaconda Vice.
หักแขน Anaconda Vice
It's cinched in.
Anaconda Vice ซีน่ายัง เข่าได้ครับเข่า
A couple of knees there.
กระแทก เข่า กระแทกอีกหนึ่งที
That'll get him out of it.
โอ้ย มึนเลย ซีน่าจับลากไปไหนล่ะ ไม่ไป ศอก กระแทกครับ
Cuts off their offense with a swift elbow to the gut.
ศอกกระแทก ไป ลงเวทีไป เอ้า ซีน่า reverse อีกเลยครับ โอ้โห ตกไปเองเลย กะจะเหวี่ยงซีน่า
C M Punk on shaky legs for a bit.
แหมรอบนี้ต้องตามแล้วแหละ พี่อืม ตบยังได้อยู่ ครับ
Cena not showing any signs of backing down there,
ไปเหวี่ยง อัดกับ โต๊ะผู้บรรยาย
unloading with that power offense of his.
ขึ้นครับขึ้น ลากขึ้นมา ไป เราไปนอนกันดีกว่านะ ซีน่านะ จับนอนครับ จับนอน กรรมการนับเรื่อย
Up the turnbuckles.
ๆ อ่ะ
What's he gonna do?
ขึ้นเชือกครับ
Lift off.
เตรียมตัว กระโดดลังกาหลังเล่นงานซี น่าโต๊ะผู้บรรยายพังเลยครับ
Just an absolute eruption of the table.
นี่แค่นี้ก็พอใจ
Can turn that table into kindling.
ไปซีน่ากลับบนเวทีดีกว่า เหวี่ยง ซีน่ากลับขึ้น
And gets tossed back into the mat.
ไปฮะ ซีน่ายังหมอบอยู่ครับ damage เยอะ นี่ springboard frog splash ซ้ำ
Cross body.
เล่นงานต่อฮะ ตบครับ
And he has to start protecting himself from attacks to that area.
เตะก้านคอซี น่าอีกหนึ่ง ที ตบครับ เฮ้ย ซีน่าไม่สู้เลยฮะ เหวี่ยง อัด turnbuckle วิ่งเข้าไปเข่ากระแทก
Getting set up for something in the corner.
แล้วก็ clothesline ครับ
An emphatic. He's certainly lining him up, but he's wasting too much time.
อ่ะ ซี น่าลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา เฮ้ย มัวแต่ โชว์
Yes, he didn't come here to watch him both the time.
ซีน่าจับ แบกครับไม่ได้ ดิ้นหลุดได้อยู่ดี หักคอ ครับ
Countered into an inverted D D T.
หักคอแล้วก็เตรียมตัว
Punk scaling the turnbuckles.
ทิ้งศอกกันดีกว่า ซีน่า elbow drop ครับ
From up high.
จัดการ เอา ทิ้งศอกมืด
He misses the target.
ซี น่าหลบได้ซีน่ารอจังหวะ
Short flight for a rough landing.
เฮ้ย รอจังหวะอะไรล่ะ มายืนเก๊ก
The fireworks just keep coming from Cena and Punk.
ท่าอยู่นั่น นี่หมุนเตะเลย โอ้โห ซีน่า
Two of the very best giving everything they've got.
รอจังหวะไกลไปหน่อยครับ จะ เอ เอ แน่เมื่อกี้อ้าว โดน reverse อีกทีครับ อัด turnbuckle ซีน่าวิ่งเข้ามาปั๊ม
Getting him into the corner. Trapped in the corner.
เต็มเต็ม
Pin attempt for the championship.
แล้วกดเลยฮะ กดแหมง่ายเกิน
He kicks out with force. Wow.
ยังครับ ยัง เราแทบไม่มี damage นะ ไป ซีน่าเหวี่ยงเข้าเชือกครับ จับม้วนเฮ้ยจับไม่ได้
He skirts around it.
ซีน่าไม่ยอม ซีน่าจับ
Perhaps thinking about what to do next here.
แบกครับ จับแบกเอาไปดีดกับเชือก
Man, right to the esophagus.
โอ้โห ทำอะไรต่อพี่เตะไม่ได้ฮะ หลบ
Just one step ahead.
เอาซีน่าเดี๋ยวยังยังยัง
Oh, impressive counter.
นี่ตบเอาซีน่าบล็อกได้ครับเฮ้ยซีน่าอยากแลกบ้างได้
Counters on counters. Technical slinging it out.
อย่าวืดอีกนะพี่
Toe to toe now.
ซีน่าต่อยครับ พี่พังต่อยคืน
Two titans trading strikes and refusing to back down.
ซีน่าไม่วืด แล้วฮะรอบนี้ ซีน่าแม่น
Big shots being fired right now.
อืม ต่อยคืนครับ เอาวืดแล้วครับซีน่า
Neither competitor letting up.
นี่ต่อยเอาซีน่าแตกเลยฮะซีน่าวืดอีกรอบรอบสอง
So much pride, so much resiliency on display.
เรายังไม่วืด ครับต่อยซีน่า
You can feel the contact, and so does the W W E Universe.
วืดรอบสามครับเจอเตะก้านคอไปเลย เป็นไง signature แล้วก็มีนะ ตอนนี้
Bang!
เล่นงานครับ
Hooked up
เดี๋ยวจัดการ elbow drop ต่ออ่ะได้ท่าแล้วครับ
and D D T. And he's been concentrated on that area throughout this one.
นอนนะซีน่านะ
He knows every blow They are weakened.
ต้องหมอบ ครับต้องหมอบ
C M Punk from the top rope.
นี่ แล้วก็ทิ้งสอง เอ้า ซีน่าหลบได้อีกรอบหนึ่ง
Complexion of this match.
เฮ้ย ซีน่าจัดการ เอ เอ ไหม ยังนะครับ เหวี่ยงข้ามเชือกไป ต่อยครับ ต่อย
Things are getting risky.
โอ้โห ซีน่ามัน
This will not end well.
มีแรงฮึด reverse ช่วงท้ายเกมครับ
The hardest part of the ring.
ตัว late game นะซีน่าเนี่ย เอาซีน่ากระทืบไม่โดนครับ
He was elusive there.
วิ่งเข้าไปใส่คิกยัง ทันอยู่
Huge kick connects. This match is spilled out to the ringside area, and as we can see, tension's really running high now.
ไม่ยอม หรอก นี่ The Best กับ The Greatest ใครจะเป็นอันดับหนึ่ง
Yeah, we no!
นี่ Suicide Dive ครับ
Suicide dive to the outside. Cole does it better. That is tossing your own body around without a care.
ครั้งหนึ่งทั้ง คู่เคยอยู่ใน จุดสูงสุดของสมาคมนะฮะ
Taking no account for their own well-being.
ตอนนี้ ก็ใกล้ช่วงเวลา retire เข้าไปทุกที
Going up top.
ไม่ได้หมายถึงซีน่าด้วยนะครับ หมายถึงทั้งคู่เลย พี่พังนี่ก็ร่างกรอบเหลือเกิน นี่ทิ้งศอกครับ
Are you kidding me?
ทิ้ง ศอกแบบ signature ไม่ได้ ทิ้งแบบปกติก็ยังยังได้อยู่ ครับ
The W W Universe standing at attention,
ไป เหวี่ยง อัด turnbuckle ครับ
completely entranced by
ซูเปอร์ถ้าไม่ตายมา มา
Ah, Punk pounding away.
ต่อย ครับ
Now he's gonna go up to the top rope. What on earth does C M Punk got planned here?
จัดการ super finisher ขึ้นมานะซีน่า
Punk looking to go for broke.
Pedigree ครับ เป็น super pedigree
Underhooks both arms. Here we go from the very top turnbuckle.
จากเชือก เส้นบน เรียบร้อย โอ้โหแล้วก็เ
Plunge.
ข่าบังเอิญ
That has to be the end right there.
เข่าลงด้วย กดเลยครับ
That's gotta be it.
หนึ่ง สอง
There's two. Gonna take a different approach here, I guess.
ยัง ครับ ยังไม่ให้ซีน่าแพ้
I don't know why.
เรายังไม่ได้ จี ที เอส ครับ มันยังไม่สมบูรณ์ เอ้า ซีน่า
Oh, that gets reversed on C M Punk.
headbutt เลยโอ้โห ลากครับ ลาก เฮ้ย อย่าบอกนะว่าซีน่าจะพลิกอะ พลิกไหม ซีน่าจะ เอ เอ ไม่ได้แน่นอน
Lock applied, but
ต่อย ครับ ต่อย
opponent
ทำเป็นกอด
from the opposition.
belly to belly นะ จับม้วนครับ neckbreaker
Breaker with a float over. That was pretty.
เฮ้ยตอนนี้ค่าอะไรยังไม่ได้นะครับ ทิ้งศอกซีน่า
And Cena with the wherewithal to counter.
หลบได้ ซีน่าจัดการ ซีน่าทำ อะไรครับเกี่ยวคอไม่ได้ฮะ
I'll try the Hurricanrana.
เราจับเป็น
Instead of vicious uppercut.
นี่ uppercut ลากคอขึ้นมา อ่ะ signature มีพร้อม เหลือแค่ จี ที เอส อ่ะ บิดกลับจับ neckbreaker ครับ
Neck breaker. Cena has no control here.
ได้ เวลา elbow drop เอ้า
John has to find an opening and respond.
ซีน่ากลิ้งลงครับ กลิ้งลงได้ เรา elbow ตั้งแต่เชือก
Top rope.
ตั้งแต่บนเวที ทิ้งศอกลงไป
The outside. And after that, you know things have just ticked up a notch.
เรียบร้อยกลิ้งลงก็ ไม่รอดนะพี่
Pedal to the metal right now.
ไปขึ้นไปครับ ปิดเกมกันดี
And he tosses it back in now.
กว่า ปิดบัญชีครับ ปิดบัญชี ลากคอซีน่าขึ้นมา จัดการ go to sleep ครับ
Looking for G T
go to sleep
S.
จี ที เอส
Can't keep Cena down.
เรียบร้อย ครับกดเลย
Cover.
หนึ่ง สอง สาม โอ้โห
New champ, a new era begins.
CM Punk ครับ ชนะ
Here's your winner.
คว้าแชมป์ WWE Champion นะครับ
W E Champion C.
นี่ คู่ในตำนานกับแชมป์ในตำนานของ พี่สองคน
Truly a huge win for this superstar, or should I say, for the new champion.
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ อยากเห็นแมตช์ในตำนานแมตช์ไหน อีกก็คอมเมนต์บอกกันได้นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ